มาดูทีเดียวว่าวลงนะครับ ว่าวขนาด2เมตร40นะครับ ไฟก็ยังไม่ดับนะครับติดอยู่นะครับ เยอะ เล่นตัวนะครับเพราะว่า มันอกให้กินลมเบานะครับ ให้หนีลมนะครับก็จะ เล่นตัวนิดนึงนะครับ สู้นานๆนะครับให้ถึง1 นาทีนะครับ
ธรรมดาที่ไหนดูไฟวะไฟยังติดอยู่เลย
หางติดต้น หางติดต้นหนามนะครับ
ยังไม่ได้ถอนเนาะ ไม่มีแรง
เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวลงไปดู ครับมัวแต่ไม่ได้เติมนะครับ <laughs> นี่ครับ เนี่ยไฟยังไม่ดับจริงๆด้วยนะครับ นี่ครับไฟยังไม่ดับนะครับ อยู่รอดปลอดภัยนะครับ แต่ก็ไม่ขาด
เนี่ยพี่หมอเข้าเองให้คือ
แต่ก็ไม่ขาดนะครับอยู่เหมือนเดิมครับ
เชือก เบอร์อะไรครับอันนี้
มีแต่15กับ18
อันนี้เบอร์15เนี่ยเบอร์18
แต่ ครับเต้น15พอครับ
ใช่กี่เส้นนี่โห